วันนี้อาตมาภาพได้มีโอกาส มาบรรยายธรรมสุภาษิต ที่มีอรรถกถาว่าอตฺตนาโจทยตฺตานํ จงเตือนตนด้วยตนเอง การตักเตือน คือวิธีที่เอาไว้บอกกล่าวผู้อื่น เมื่อรู้หรือเห็นในสิ่ง ที่เขาทำ ว่ามันผิดหรือไม่ควรทำ แต่เมื่อเราเตือนผู้อื่นแล้วก็ควรกลับมามองที่ตนเองเสมอ ว่าที่เราได้เตือนเขาไปนั้น เขาจะคิดยังไง เขาจะชอบหรือว่าไม่ชอบ เมื่อเตือนเขาแล้วแล้วเขารับได้หรือยอมรับฟังก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าบอกกล่าวเขาไปแล้วเขาไม่ยอมรับฟัง นั่นก็แสดงให้เห็นว่า เราก็ยังมีข้อบกพร่อง และความบกพร่องในตนเองนี้คือสิ่งที่ทุกคนไม่ควรมองข้าม เมื่อทุกคนมองข้ามตนเองไป มัวมองแต่ผู้อื่น ก็จะไม่เห็น ความดีของผู้อื่น เพราะตนเองนั้นได้มองแต่ข้อเสียของผู้อื่น แต่ทุกคนถ้ามองแต่ข้อดีของผู้อื่นแล้วไม่มองตนเอง ก็จะไม่รู้ว่าเรานั้นมีข้อบกพร่องตรงไหนที่ควรแก้ไข การเตือนตนเองก็คือ การเตือนให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ ประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ ก็คือ เตือนให้ รู้จักทำบุญ ไม่ทำร้ายผู้อื่น สิ่งใดที่เป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นก็ควรทำ สิ่งใดที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่ควรทำ เพราะมันไม่เกิดผลดีกับตนเอง และ ไม่เกิดประโยชน์แก่ผู้อื่น ทำให้สังคมมัน ไม่ดี เป็นตัวอย่างที่ ไม่ดีแก่เยาวชนรุ่นหลัง เป็นการ ปลุก ให้ เกิด ความเห็นที่ต่างกัน เกิด ความถกเถียงกัน ไม่จบไม่สิ้น การ ที่ รู้ว่าใจตนเองเป็นยังไง การที่รู้ว่าตัวเรานั้นเป็นใคร ก็เป็นการเตือนตนเอง ให้รู้ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปเพราะอะไร แล้วเราควรจะทำยังไง ให้สมกับบทบาท ที่เราได้รับ ที่เราได้ ดั้นด้นมา จนถึง ทุกวันนี้ก็ มีหน้าที่ของคนทุกคน ที่ได้รับได้ทำมา ก็ พุทธสุภาษิตที่อาตมาได้กล่าวมานี้ ก็เป็นสุภาษิตที่เอาไว้เตือนใจของตนเอง ไม่ใช่เอาไว้เตือนผู้อื่น ก็คือ เตือนตนเองดีกว่า ไปเตือนผู้อื่น เพราะเตือนตนเองนั้นเราจะรู้ดีที่สุดว่า เรานั้นได้ทำอะไรลงไป เรานั้น ได้ ช่วยใครหรือได้ทำผิดอะไรลงไป เราจะรู้ดีที่สุด เพราะการโกหก ถึงจะโกหกผู้อื่นได้ก็โกหกตนเองไม่ได้ จึงต้องเตือนตนเองให้ สม่ำเสมอ เตือนให้ทุกวันเตือนให้ทุกครั้งเตือนจน เป็นกิจวัตรประจำวัน เตือนจนให้รู้ว่า สิ่งใดที่ควรทำและไม่ควรทำ ก็ขอยกตัวอย่าง เรื่องเล่าให้ท่านผู้ชมญาติโยมได้ฟัง มีเรื่องเก่ามาเล่าอยู่เรื่องหนึ่ง มี ชาย คนหนึ่ง แกเป็นเจ้าของไร่แตงโม วันหนึ่งแกก็ได้เดินไป ที่สวนแตงโมของแก แต่ในสวนแตงโมของแกเนี่ยแกจะปลูกต้นมะม่วงไว้ต้นหนึ่ง เพื่อไว้เป็นร่มบังแดด ตอนทำงาน ก็ ปกติพอถึงเวลาพักงานแกก็จะไปนอนอยู่ใต้ต้นมะม่วง แต่วันนั้นคือต้นมะม่วงเนี่ยมันถึงฤดูออกผลพอดี แกก็ได้ไปนอนที่ใต้ต้นมะม่วงพักหลบแดดพักเอาแรง ก็ได้แหงนขึ้นไปมองที่ ต้นมะม่วง ก็เห็นผลมะม่วงเนี่ยต้นเล็ก ต้นลำต้นมะม่วงเนี่ยต้นใหญ่ แต่ทำไม ผลมะม่วงเนี่ยผลเล็กกว่าลำต้นมาก ส่วนแตงโมเนี่ย ลำต้นเล็กนิดเดียว ส่วนลำต้นเนี่ยก็ไม่แข็งแรง แต่สร้างลูกได้ ใหญ่กว่าลำต้น ขณะที่ กำลังตำหนิในใจอยู่นั้น ลูกมะม่วงผลหนึ่งก็ได้หล่นลงมาถูกหัวของแกพอดี แกก็ ลุกขึ้นมาแล้วก็ขอบคุณต้นมะม่วง บอก ต้นมะม่วง ขอบคุณมากที่ไม่สร้างลูกใหญ่เท่าลำต้น ถ้าลูกใหญ่เท่าลำต้นเนี่ย ฉันก็คงต้องแย่กว่านี้แน่ นี่ก็เป็น ข้อสังเกต หรือข้อพิจารณา ที่ญาติโยม ควรเอาไปเก็บเอาไปคิด ให้ ดี ดังที่อาตมาได้ยก พุทธสุภาษิตไว้เบื้องต้น ว่า อตฺตนาโจทยตานัง จงเตือนตนด้วยตนเอง สรุปคือ ทุกคนเกิดมาแล้วล้วนต้องตาย ควรหมั่นทำความดีฝากไว้ให้แก่คนรุ่นหลัง เพื่อ ให้คนรุ่นหลังนั้นได้นำเอาไปคิดพิจารณาเพื่อเอาไปปฏิบัติ ให้ปรับปรุงเข้ากับตนเอง เพื่อเป็นประโยชน์แก่ตนเองและสังคม ขอ ยก หัวข้อ คือข้อคิด ให้ญาติโยมนั้นได้พิจารณาคือ ติดีก็ตัวติชั่วก็ทำลาย คงควรติตนเองให้เกรงชั่วร้าย และ การเตือนตนคือวิสัยของบัณฑิตถ้าปล่อยตามใจ จะไปกับผิด ก็ขอจบการบรรยายธรรม แต่เพียงเท่านี้ แล้วก็ขอ อวยพรให้ญาติโยมทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ เจริญในอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ทุกคนทุกท่านเทอญ
ยาสมุนไพรตราเอ็นดีกล่องสีเขียว ไม่มีส่วนผสมของสารเคมีและสเตียรอยด์จึงปลอดภัยเหมาะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพทุกเพศทุกวัย สั่งซื้อสมุนไพรเอ็นดีกล่องสีเขียว พร้อมปรึกษาปัญหาสุขภาพได้ที่ 0839188889 เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณและคนที่คุณรัก ต้องยาสมุนไพรเอ็นดีกล่องสีเขียว